สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดวันพระไม่ได้มีหนเดียวนะคะวันนี้จะพาทุกคนมาปล่อยปลาหน้าเขียงก่อน1วันนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้คือวันพระวันนี้คือวันโกนพอดีว่าพรุ่งนี้วันพระนุชที่มีภารกิจงานบุญนะคะก็วันนี้ก็จะมาไปก่อนเลยล่วงหน้า ปลาพร้อมแล้วเราไปกันเลย พออันนี้ก็เร็วดีเนาะปรื๊ดดี เดี๋ยว ปลาสวายหนัก เดี๋ยววันนี้เรามีปลาดุกกับปลาไหล ปลาหมออันนี้เดี๋ยวแวะเอาปลาไหลก่อน น้องนิชา สีขานี่ใช่ไหมลูกสองถังนี่หรอ น้องนิชาสองถังนี่หรอลูก อ่ะมา
อันนี้มีของพี่นุ้ยว่าที่ว่าขายดูแมทมิวหนึ่งถัง
อ๋อแล้วมีหอยด้วย
ใช่ใส่ไป
หอยของหนูเหรอ
ใช่
โอ้อนุโมทนาบุญค่ะ
มีของผีอะไรได้จะคล้ายนุ่มไหม
อ๋อ
ของพี่พัดด้วย
ได้ มาแต่ว่าแกเหมือนว่ามีคนฝากปล่อยปลาไหล อันนี้สองถังก็วันนี้เท่ากับโลนึงไหมอ่ะ
21 โล
21เท่าของพ่ออีก3 24 24ครึ่งมาน้องเอน้องแถม น้องเอเริ่มบุญประจำ
นี่รู้ไหมหยุดมา4 วันแล้วนี่ตั้งแต่วันเผา
อ้าวทำไมอ่ะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว หยุดตั้งแต่วันจันทร์มันเจ็บกระดูก
อ๋องานศพใช่ไหม อ๋อ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นุชชี่มาปล่อยปลาล่วงหน้านะคะวันนี้วันโกนพรุ่งนี้คือวันพระนะพรุ่งนี้วันพระ เข้าวัดทำบุญกับคนที่คุณรักนะคะ ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา เพราะพรุ่งนี้วันพระนุชมีกิจกรรมงานบุญใหญ่วันนี้ก็เลยมาปล่อยก่อนล่วงหน้านะคะเพราะว่า มีเจ้าภาพฝากรับบุญมาอยู่แล้ว เดี๋ยว มีใคร booking มาแป๊บหนึ่ง
น้องให้ปลาไหลมาด้วยเลยใช่ไหมอ๋อโอเค
นี่ หลบก่อนหลบขี้นกก่อน
สาธุแม่สาธุ แม่สวยอะวันนี้
อ้าวแล้วทุกทีไม่สวยหรอก
วันนี้แม่สวยเป็นพิเศษอะ
อุ้ยมีแชร์แล้ว2 คนอนุโมทนาบุญนะคะ
ชุดนี้แม่สวยเป็นพิเศษอะ
เอาแม่นั่งแม่นั่ง แม่นั่งไม่กบนั่ง อ๋อสวัสดีค่ะน้องแจ๊ดเหรอ ยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์สดวันพระไม่ได้มีเดียวนะคะวันนี้เรามาปล่อยปลาวันโกนค่ะแล้วเดี๋ยวเรามากล่าวคำอธิษฐานพร้อมกัน นี่คือเราดูขี้นก
ไม่มี ทำความสะอาดแล้ววันนี้
สวัสดีค่ะน้อง กล่าวคำพร้อมกันให้แม่นำให้แม่นำเดี๋ยวนึกกดแชร์หน่อย เดี๋ยววันนี้ให้คุณแม่นำ หรือพี่พักนำไหม
ไม่เอาให้แม่ดีกว่า พี่พักยังไม่ถึงพอ
พี่พักเป็นลูกคู่แม่เลยกันวันนี้ เอาให้แม่นำแม่นำเดี๋ยวเอาไม้ให้แม่ก่อน วันนี้ให้แม่นำเอาเลย
มากล่าวนำคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลาด้วยกันนะคะ
ค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธบูชา
พุทธ
มหา
วันนี้
ชาวันโต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระพุทธเจ้า
บูชาพระพุทธเจ้า
ขอให้มีเดช
ขอให้มีเดช
มีอำนาจ
มีอำนาจ
มีวาสนา
มีวาสนา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระธรรม
บูชาพระธรรม
ขอให้มีปัญญา
ขอให้มีปัญญา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระสงฆ์
บูชาพระสงฆ์
ขอให้มีโภคทรัพย์สมบัติ
ขอให้มีโภคทรัพย์สมบัติ
อิมินาสกาเลนะ
อิมินาสกาเลนะ
พุทธัง
พุทธัง
ธัมมัง
ธัมมัง
สังฆัง
สังฆัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอนอบน้อมถึง
ขอนอบน้อมถึง
พระคุณพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
พระคุณพระธรรมเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า อีกทั้งคุณบิดา
ทั้งคุณบิดา
มารดา
มารดา คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
คุณทานบารมี
คุณทานบารมี
ทานบารมี
ศีลบารมี
ศีลบารมี
เมฆขมมะบารมี
เมฆขมมะบารมี
ปัญญาบารมี
ปัญญาบารมี
วิริยะบารมี
วิริยะบารมี
ขันติบารมี
ขันติบารมี
สัจจะบารมี
สัจจะบารมี
อธิษฐานบารมี
อธิษฐานบารมี
เมตตาบารมี
เมตตาบารมี
อุเบกขาบารมี
อุเบกขาบารมี
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
มา ตั้งแต่ พันชาติ
ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ
หมื่นชาติแสนชาติก็ดี
หมื่นชาติแสนชาติก็ดี
มีระลึกได้ก็ดี
มีระลึกได้ก็ดี
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญมา
ได้บำเพ็ญมา
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
ตั้งแต่เล็กแต่น้อย
ตั้งแต่เล็กแต่น้อย
จะระลึกได้ก็ดี
จะระลึกได้ก็ดี
ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องพาน
ศัตรูใดๆ อย่ามาพ้องพาน
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
อเวรา
อเวรา
อัพยา
อัพยา ปัจชา
ปัจชา อนีคา
อนีคา
สุขีอัตนัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารันตุ
ปริหารันตุ
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
ขอให้พ้นทุกข์
ขอให้พ้นทุกข์
พ้นภัย
พ้นภัย
ปลาทั้งหลายเหล่านี้
ปลาทั้งหลายเหล่านี้
ข้าพเจ้า
ถ้าข้าพเจ้า
ไม่ช่วยชีวิตไว้
ไม่ช่วยชีวิตไว้
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าให้ช่วย
ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้า
ช่วยให้ สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
จงมาช่วยประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพภัยเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อเลยให้สิ้นสรรพภัย
ให้บรรลุมรรคผลและนิพพาน
ให้ได้บรรลุมรรคผลและนิพพาน
ในกาลปัจจุบันนี้เธอ
ในกาลปัจจุบันนี้เธอ
นิพพานะปัจจโยโหตุสาธุ
เก่งมาก
ครั้งแรกครั้งแรกเลยตื่นเต้น
เดี๋ยวพาหน้าให้พี่กบ
ช่วยกัน
ครั้งหน้าให้พี่กบนะมาฝึก ได้ไป นี่ถังนี้ถังนี้ไม่ใช่เหรอเอาถือสองถังเลยถือสองถัง
วันนี้ได้มาปล่อยปลาเอ้า
หนูกล้องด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 ู
วันนี้เรามาร่วมปล่อยปลาซึ่งเป็นวันโกนตรงกับวันที่ 19 เดือน 8 เพราะพรุ่งนี้วันพระทีมงานของเราปล่อยปลาจะไปทำบุญใหญ่นะคะขอบุญกุศลในครั้งนี้ที่พี่เตือนได้ร่วมบุญมากับพักขอให้บุญ กุศลในครั้งนี้ขอให้พี่เตือนมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค้าขายร่ำรวยเงินทองและแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงนะคะสาธุด้วยกันนะพี่เตือน
สาธุคุ่ะไปค่ะแล้วอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกท่านด้วยที่ฝากร่วมบุญกันมาตลอดนะคะเดี๋ยวเราเอาน้องลงน้ำกัน
สาธ แต่ว่าวันนี้เบานะ
ไม่วันนี้ไม่มีปลาสวายไงมันไม่ได้บอกน้องล่วงหน้า
อ๋อน้องไม่ได้เตรียมมาให้ใช่ไหม
นุชก็ลืมทักบอกว่านุชมาวันนี้
กลัวมันนั่นใช่ไหม
กลัวมันตาย ดึนดึนตึนตึน <laughs> โอ้ ต้นไม้มาจากไหน อ๋อ อืม ว่า
ใส่หัวเดียวกันหมดเลยเดียวกันเลยใช่ไหม
เอ้ย
อ้าวพ่อด้วย
ช่วงนี้เขาฮิตกัน
เรื่องนี้เขาเดินสบายพี่พักว่า
จริงจริงมันกันกระแทกอ่ะ
ใช่ใช่มันกันลื่นด้วยนะพี่นะ
เออกันกระแทกอ่ะเวลาเราเดินเดินแล้วไปเตะอะไรอย่างเงี้ย
แน่จริงเราไม่ต้องแอบ
เออ
ใช่เอือดเอือด
อ่ะอ่ะ อ่ะพี่พักถ่ายรูปหมู่กันก่อน
ถ่ายรูปมู
อุ๊ย
ปลาดุกปลาหมอด้วยนะคะ
คุณคะคุณมาปล่อยหอยกันสงสารน้องกันบ้างคะอยู่ตามพื้นนะคะ คุณปล่อยหอยแล้วคุณ ทำให้ถูกเหยียบอะค่ะ
เปลี่ยนน้องลงนะคะ
ต้องเตะน้องลงก่อน
เป็นอาหารปลาต่อ
เออ
เหยียบแล้วอย่าบาดเท้า
ไอตัวที่ลอยอ่ะตาย
อ๋อ
พี่กบไปไหนมาตั้งหลายนะเห็นว่าไม่สบายเหรอฮะ
อ่ะพี่กบยืนริมกันนั้นแล้วยืนกับพี่พักอ่ะ
แต่ว่าหมอนัด
อ๋อ
อ๋อ
ประจำ
อ่ะพี่พักยืนไหน
พี่พักอยู่ตรงหน้า
อ่ะพี่พักยืนข้างหน้า
อ้าว
โอเค อ่ะ
สวยมาก
mini heart
บอกรักบอกรัก
โอเค
พี่นุชแล้ววันนั้นที่พี่นุชซื้อขาหมูมันไซส์ไหนไซส์ M
เอาเลย
L
เอาเลย
พี่กบเอาเลย
เอาเลย
เอาเลยปลาหมอเลยค่ะปลาหมอ
มันสำหรับพี่นุชคือมันกรอบเว้ย กรอบ เจทีก็ครัวคุณต่ายปีหน้าเลย
โลนึงไหมหรือว่าไง
เออนะ พี่ตาไซส์ L มันโลนึงไหม ขาหมูที่เราไปรีวิววัน
สวยมาก
<laughs> พ่อมึง พ่อใบเตยมาด้วยเหรอ
มันจะได้ไม่โดดไม่ดิ้นไง
อ๋อ
ปลาไหลเลยพ่อ
อยู่หมัดเลย
ปลาไหลปลาไหล
พ่อปลาไหลเลย
อ๋องั้นของไหลมาเทมา
ต้องไหลมา
อุ้ยน้องกระโดดพ่อเดี๋ยวถ่ายรูปกันเอาพี่
ไม่ทันเลยโอ้โห เพิ่งรู้ว่ามีหอย
เขาน้องนิชะ
น้องที่ใส่
โอเค สองอันเลยพ่อไป
ไม่ของพี่พักอันนั้นของพี่พัก
เอาเลยครับเอาเลย
โอเคค่ะวันนี้นะคะขอปล่อย
อันนี้เจ้าภาพพี่พัก
ปลาไหลวันนี้ไม่มีน้องสวาย
อ่า
ปล่อยปลาไหลนะคะ
เอาปลาดุกมาใส่ถังเลยลูก
เออ
เงินทองจะได้ไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูกนะไปเลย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 ค่ะสวยงามมาก
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ฉิวเลย
ชิวเลยชิวเลย
นี่ก็น่าจะใช่ย่อย
แบ่งใช่ไหมเนาะ
อืม
โอเค เอาถังเล็กได้ไหม เอาถังเล็กไหมพี่
ด้วยก็ได้ค่ะ
เอาเลยหนู
อืม
วันนี้น้ำฉิวนะคะ
น้ำปล่อยมาไง น้ำปล่อยมาไง
แม่ปล่อยปลาดุกแล้วนะ
เอาเลยเอา
ปลาดุกเลยนะ ปล่อยปลาดุกตัว กำลังคึกเลย
พี่กบไปยัง
ไปแล้ว
ปลาดุกวันนี้ปลาดุกไข่ค่ะ ไปเด้อไปเด้อไปลงสู่คลองไปเล่นน้ำกันในคลองนะลูกนะวันนี้ปลาสวยมากเลยค่ะ
อันนั้นน่ะพี่นุช
ดีกว่า
นะพี่ใกล้ๆกล้องหน่อยพี่กบไปโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย พี่กบให้พรหน่อยให้พรหน่อยคนที่ร่วมบุญมาวันนี้ ขอให้แข็งแรงสุขภาพดี
ดูบุญว่ายังไง
<laughs> เอาบุญมาฝากไว้กันเนาะพี่กบไปเลย สา แล้วเดี๋ยวน้ำปล่อยยกถังอะไรก็ได้น้อง
เพราะว่าน้ำมันจะหมด
ปล่อยเลยปล่อยยกถังเลย อ่ะมา อุ๊ยลื่น เกือบลื่นแล้วนะ
โมมาร่วมกัน
เอาพี่ตาถ่ายกัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พี่กบมาแล้ว มองกล้องมองกล้อง พ่อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเลย
เอ้ย
โอ้ ย เดี๋ยว วันนี้ตัว
ตัวเล็กแม่มันไม่ใหญ่
ไซส์น่ารักน่ารักได้หลายตัวหน่อยวันนี้
เดี๋ยวบวกเลขก่อนวันนี้
คุณกลัวสายป่านหลงป่า
โอ้ยสวัสดีค่ะวันนี้ปิดร้านใช่ไหมคะ กาแฟไม่มีชื่อไปสงขลาต้องแวะอ่ะยังไม่ได้ว่างเลยไม่ได้ว่างละเลย อ่ะเดี๋ยวนะวันนี้24 โลครึ่ง
ไปสัก239นะ
วันนี้24 โลครึ่งบวก20เอ้ยวันนี้ เดี๋ยวนี้กำลังบวกเลขอยู่นะคะยอดสะสมวันนี้เราได้ทั้งหมด24 โลครึ่งมีปลาดุกไข่ปลาหมอปลาไหลนะคะแล้วก็มีหอยด้วยเฮ้ยใครมาปล่อยหอยอะปล่อยน้องดีๆ <laughs> เดี๋ยวแบบเดี๋ยวเหยียบแบบว่านะดูทำเลด้วย เดี๋ยวนะปกติไม่ค่อยปล่อยหอยนะอันนี้พอดีว่าเมื่อกี้เขามีเจ้าภาพเขาฝากมา เดี๋ยวนุชขอบวกเลขก่อนนะคะว่า วันนี้เราเท่าไหร่1521บวกกับครั้งที่แล้ว1521โอเค ยอดสะสมวันนี้เราเดินทางมาที่ 1,545.5 กิโลแล้วค่ะเย้ มาลุงคู่มาพี่พักมาแล้ว ก็วันนี้เรามีปลาเลยนะแม่วันนี้เราปล่อยแล้วเนี่ย
วันนี้มีปลาไหล ปลาหมอปลาดุกแล้วก็มีหอย
แล้วก็
นะมีคนร่วมบุญมาค่ะ
ปลาหมอปลาไหลปลาไหลด้วย
ปลาไหลด้วยไงบอกแล้วปลาแล้วบอกแล้วเมื่อกี้
ปลาไหลอ๋อก็
ปลาหมอปลาดุกสามปลา
สามปลา วันนี้ไม่มีน้องสวายค่ะ
ได้ วันนี้ไม่ได้มาฟัง
น้องสวายไม่มา
ก็วันนี้เป็นวันโกนเนาะเดี๋ยวทุกคนงงว่าทำไมวันนี้มาปล่อยวันโกนพอดีว่าพรุ่งนี้วันพระของนุชจะมีกิจกรรมไปทำบุญใหญ่กันนะคะ
บุพเพตพีนานาชาติปีที่9ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศแบบว่าบุพเพตพีมั่งเดี๋ยวบางคนถามว่าวันพระปล่อยปลาอย่างเดียวเหรอเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศอื่นมั่งก็วันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมบุญกับนุชชี่วันพระไม่ได้มีหนเดียวมาตลอดนะคะทั้งออนไลน์นะคะแล้วก็มาด้วยกันอย่างพี่พักแล้วก็
ใช่ค่ะ
พี่เล็กพี่กบนะคะแล้วก็แม่ค้าพ่อค้าที่ตลาด วัดหาดใหญ่ในนะคะร่วมบุญกับนุชตลอดเลยอ่ะทั้งแผงของน้องเอนะคะปลาดุกไข่ก็ร่วมบุญมาแล้วก็น้องนิชะปลาปล่อยข้างหน้าแล้วก็พี่เตือนใจแก๊งสาวดัดมิวของเรา
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงแข็งแรงเฮงปังๆทั่วหน้าเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่วันพระหน้าเพราะวันพระไม่ได้มีหนเดียวบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
แล้วนะ คน
เจอกันพระหน้านะคะบ๊ายบาย
พระหน้านะคะ